สวัสดีจ้า มื้อนี้พบกับ neay หลากสไตล์บ้านๆอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ก็อยู่เนี่ยจ้า ตื่นเช้ามา มาเบิ่งผักที่เฮาปลูกไว้มื้อนั้นนะจ้า กำลังสินี่เลยจ้า งอกขึ้นมาแล้ว เนี่ยจ้า งอกทุกแปลงเลยเด้อจ้า นี่ผักกวางตุ้ง นี่แปลงนี้จะเป็นผักกาดขาวเด้อจ้า นี่ขึ้นคือกันเลยจ้า อันนี้ก็มื้อที่ 3 มื้อที่ 4 แล้วจ้าขึ้น แต่ผักชีของเฮายังบ่ทันได้แทงขึ้นมาปานใดเด้อจ้า น่าจะขึ้นหลังหมู่ นี่ ตอนแรก neay หว่านไป neay นึกว่าแต่มันสิบ่หนาจ้ะ พอเนี่ย พอมันงอกขึ้นมานี่รู้สึกว่ามันหนาเลย มื้อนั้นแนมเบิ่งเม็ดมันคือจั่งหว่านไปคือแนมบ่เห็นเม็ดเลย เป็นคือจั่งน้อยๆ แต่พอมามื้อนี้ เนี่ยจ้ะ ทุกแปลงเลยขึ้น เห็นบ่จ้ะ เดี๋ยว neay ต้องขุดแปลงผักทางหลังบ้านไว้อีกจ้ะ เพื่อที่จะเอาถอนเอาต้นมันไปปลูกไว้ทางหลัง ถ้ามันถี่กันเกินกับผักเฮามันสิบ่งามเนาะจ้ะ เดี๋ยวมาคอยติดตาม neay เด้อจ้า อีกจัก 3-4 มื้อเดี๋ยวจะมาอัปเดตผักที่เฮาปลูกไว้กินเองให้เบิ่งเด้อจ้ะ เนี่ยผักกาดขาว เนี่ยจ้ะ เนี่ยธรรมชาติ ธรรมชาติเลยเด้อจ้ะ นี่ปลูกไว้กินเอง หน้านี้ถ้าไปซื้อเพิ่นผักก็แพงอยู่เด้อจ้ะ ผักกาดขาวแพง ผักชีก็กำหนึ่ง 5 บาท 10 บาทเลยเด้อจ้ะ ซื้อเม็ดมาถุงหนึ่งก็บ่กี่บาทนี่มาปลูก ปลูกไว้ได้กินโดนนำ ได้กินหลายพร้อมเด้อจ้ะนี่ ดีใจหลาย <laughs> ปลูกผักขึ้น นึกว่าแต่ผักสิบ่ได้กิน เดี๋ยวมาคอยติดตาม neay หลากสไตล์บ้านๆแหน่เด้อจ้า ผักชีแปลงนั้นยังบ่ทันได้งอก ย่างเบิ่งแล้วเด้อจ้า อันนี้ต้นหอมนี่ก็เริ่มเนี่ย รู้สึกว่าเพิ่นแทงขึ้นมาแล้วจ้ะ นี่ต้นหอม ถ้าผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ neay หลากสไตล์บ้านๆนำแหน่เด้อจ้า กดติดตามให้นำแหน่ <laughs> คนติดตามยังบ่ทันฮอด 100 นำเขาอยู่ กดติดตามเป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อจ้า บรรยากาศยามมื้อเช้าแถวบ้านเฮาก็เย็นสดชื่นเลยเด้อจ้านี่ บรรยากาศดีดีจ้า ท้องฟ้าปลอดโปร่งเลยเด้อจ้านี่ บรรยากาศยามมื้อเช้า มื้อนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวครั้งหน้า neay จะมาอัปเดตผักที่เฮาปลูกไว้ให้เบิ่งเด้อจ้า เดี๋ยว neay จะต้องถอนแซมไปหัดทำแปลงผักไว้ทางหลังบ้านอีก จะได้เอาผักของเฮาไปปลูกไว้เด้อจ้า ถ้ามันหนาหลายผักเฮามันสิบ่งามเด้อจ้า แค่นี้ก็มื้อนี้เด้อจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า กดติดตามให้ neay หลากสไตล์บ้านๆนำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณค่ะ